สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาชมเกี่ยวกับ บอนสีของไทยเรานะคะ ค่ะ เพิ่งเพิ่งรู้นะคะว่าศรีเบญจรงค์ไทยแท้ของเรามีสองแบบนะคะ วันก่อนเนาะช่องป้าสุอินดี้นะคะ พอดี ได้เอาลงเกี่ยวกับศรีเบญจรงค์นะคะว่า ศรีเบญจรงค์ของไทยมีสองแบบ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเออ ป้าสุเนาะเขาเอาลงช่องป้าสุอินดี้เขาเอาลงจะเป็น บอนสีไทยแท้ ที่มีกระดูกใบสีเขียวนะคะพื้นใบก็จะสีแดงเหมือนกันแต่ว่าพอของช่องเราเนาะป้าสุก็ได้พูดถึงอยู่ว่าช่องมานี่สตอรี่เอาลงก็จะเป็นอีกคนละแบบ ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะ เราก็ว่าของเราก็พันธุ์ไทย พันธุ์ไทยแท้อยู่นะคะแต่ทีนี้ป้าสุก็หาข้อมูลมานะคะว่า บอนสีเบญจรงค์ของไทยนะมีสองแบบนะคะก็คือ มีการจดทะเบียนก็คือแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็น พื้นใบสีแดงแล้วก็กระดูกใบสีขาวนะคะส่วนขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนี่ค่ะ แต่ว่า ทุกท่านคะเขาดูนะคะว่าพื้นใบเขา สีแดงใต้ใบเขาก็จะมีหูนะคะแต่ว่าไม่ทุกใบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยค่ะนี่ค่ะ อย่างเช่นใบนี้ใบนี้นี่จะไม่มีหูใบนะคะ ใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือหูใบนะคะกลมๆ จะว่าไม่มีหูใบก็มีใบนี้มีหูใบตรง ตรงนี้นะคะ กลมๆแล้วก็ตรง นิดๆนะคะหูใบนะคะ จะจะมีหูใบเขา จะว่าไม่มีหูใบก็ไม่ใช่นะคะมีหูใบแต่เป็นนิดนึงนิดเดียวเองนะคะซึ่ง ให้สังเกตดูนะคะตอนนี้เขามีอยู่ ใบที่เจ็ดกำลังม้วนออกมานะคะ เจ็ดใบแต่มีหูใบอยู่ใบเดียวนะคะ ก็จะว่าไม่มีหูใบเลยก็ก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเปิดดูใต้ ใต้ใบก็จะมีอยู่ใบหนึ่งที่มีหูใบนี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือศรีเบญจรงค์ของไทยแท้นะคะและอีกแบบหนึ่งก็คือ ที่ว่า ของไทยแท้เหมือนกันนะคะ ตรงช่องป้าสุอินดี้เนาะ เขาก็จะลง ที่แบบว่าศรีเบญจรงค์เหมือนกันของไทยแท้เหมือนกันนะคะก็คือมีอยู่สองแบบนี่ค่ะก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกทีหนึ่งว่า อ่าของเราศรีเบญจรงค์ไทยแท้ที่จดทะเบียนถูกต้องนะคะก็มีสองแบบนะคะ ส่วนมาต้นนี้ ต้นนี้ก็คือ ชินบัญชรนะคะ ต้นนี้ก็ของไทยนะคะ ของไทยมีสองแบบนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นของที่นำเข้ามานะคะแต่ที่เห็นก็มีสองแบบแบบนี้ก็จะเป็น ศรีเบญจรงค์เหมือนกันนะคะ ก็จดทะเบียน ถูกต้องเนาะ แล้วก็ จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะที่ว่าหน้าหน้าเขาก็จะหวานนะคะ รูปเขาก็จะเป็นทรงใบโพกว่านี้นะคะ นั่นก็คือของไทยเหมือนกันนะคะมีสองแบบคล้ายๆกับ เหมือนศรีเบญจรงค์นะคะที่ว่ามีสองแบบตัวนี้ก็เป็น ชินบัญชรนะคะ พันธุ์นี้ก็จะเป็นจริงๆเขาจะหน้าเข้มนะคะ แต่ไปไปมาๆเขาเริ่มมีชมพูนะคะ อีกแบบหนึ่งที่ ที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะที่ว่าหน้าออกหวานๆนะคะจะมีสีชมพูใบก็จะ คล้ายใบโพนะคะ ส่วนส่วนต้นหน้าเข้ม ดูพื้นใบของเขานะคะ บางใบก็จะเขียว ขาวปนเขียวแต่ดูใบนี้ออกมา ก็จะพื้นใบก็จะสีชมพู แล้วก็ผสมด้วยสีเม็ดมะขามก้านใบก็จะสีดำเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น แบบหน้าหวานนะคะ ชินบัญชรหน้าหวานก้านใบเขาก็จะสีดำเหมือนกันแต่พื้นใบแล้วก็ เอ่อกระดูกใบนี่ กระดูกใบน่าจะสีสีดำคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าพื้นใบเขาก็จะออกชมพูกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ดูความงดงามของเขานะคะ นี่ก็คือศรีเบญจรงค์บางคนเห็น บางคนเห็นก็บอกว่าอ้าวแล้ว ทำไมดูช่องนี้ ชินบัญชรทำไมสีนี้แต่ช่องนี้ทำไมสีนี้คือสรุปแล้วมีสองแบบนะคะ ก็เลยนำ มาให้ชมกันนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ยังคงความหวาน เหมือนเดิมนะคะหนุมานอมพระพรา สวยงามค่ะตอนนี้กระถางเขาเล็กอยู่นะคะ กระถางเขาเล็กอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวดูรากเขาทะลุหรือยัง รากเขายังไม่ทะลุ กระถางนะคะ มีต้นหนึ่งนะคะที่รากรากเขาทะลุกระถาง เดี๋ยวน่าจะได้เปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะ รากทะลุกระถางก็จะมี ต้นนี้ก็โตแล้วนะคะต้นนี้ องคุลิมานเนาะองคุลิมานนี่กระถางรู้สึก จะเป็นกระถางเล็กตอนนี้เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวมาดูมาดูรากเขา นี่ นี่ค่ะ ดูรากเขาทะลุกระถาง แบบนี้ต้องหาเปลี่ยนแล้ว เนี่ยต้องถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนได้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปหากระถางมาเปลี่ยน เพราะว่าตอนนี้เขาก็โตเต็มที่นะคะโตแข็งแรง ต้นสูงนะคะ องคุลิมานนะคะองคุลิมาน ต้นสวย แข็งแรง แต่ต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่โดนแดดนะคะเพราะว่าอะไรรู้มาได้ตู้อบ ไม่ค่อยจะโดนแสง ต้นนี้ก็คือ ทอแสงนะคะดูออกมาล่าสุดเป็นสีขาว ไม่ใช่สีขาวออกเหลืองพื้นใบออกจะเหลือง ต้นเดียวกันกอเดียวกันนี่ค่ะ ก็เลยถ่ายให้ชมว่า ไม่ได้โดนแดดเพราะว่าเอาสแลนบังไว้ ตรงคลุมพลาสติกอีกทีหนึ่ง มาอัปเดต <coughs> ดูต้นนี้ชายชนดูออกมาใบล่าสุดนะคะ สวยงามมากเลยนี่ค่ะ สีสดมาก ดูใบเขาโอ้โหดูจริงๆนี่สีเขาสดแดงมากเลยนะคะต้นนี้ สวยงามมากค่ะฟอร์มกอก็ สูงแล้วนะคะดูความฮาร์ปของเขา ใบนี้ฮาร์ป ส่วนใบนี้ก็คือออกมาล่าสุดแล้วนะคะนี่ค่ะ กอนี้สวยงามตลอดเลย มีอยู่สาม มีอยู่สามต้นนะคะออกมาก็แดง แต่ว่าต้นนี้ใบเขาก็เยอะแล้วนะคะ จริงๆเขาทิ้งใบยากแต่ต้นต้นนี้ใบนี้เดี๋ยวให้ดูใบนี้นะคะ ใบนี้ใบนี้ก็เริ่ม นี่ค่ะเริ่มจะทิ้งแล้วเพราะว่าเขามีหลายใบเนาะเดี๋ยวก็ต้องเด็ด เด็ดทิ้ง เสียดายอยู่ แต่ยังไงเขาก็ต้องเหี่ยวไปอยู่ดี มาแล้วนะคะ สวยงามมากเลย โอ้ส่วนใบนี้ก็จะทิ้งทิ้ง ทิ้งใบนะคะ ดูว่าสีเขาอะ ดูสีเขา แต่ว่าชายชนนี่ ก็หลายเดือนยังไม่ ยังไม่มีต้นเล็กออกมานะคะ แต่ไม่อยากผ่าค่ะ เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ ชมความสวยงามของเขา ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต ให้ได้ชมกันว่าศรีเบญจรงค์ของไทยแท้ก็มีสองแบบนะคะ แล้วก็ ชินบัญชรของไทยก็มีสองแบบนะคะ ที่จดทะเบียนถูกต้องเนาะ เผื่อใครสงสัยอะไรยังไงเนาะ ก็เลยนำมาถ่ายให้ได้ชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ